สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นไงบ้างสบายกันดีไหมคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนจะมาทำคลิปที่สบายสบายสมองหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องมาทำคลิปอาหารนะคะ ด้วยเนื่องเศรษฐกิจแพงนะคะ ป้าอ้อนก็อยากพาเพื่อนๆมาเที่ยวมาชมรถ Bobil หรือรถบ้านหรือบ้านเคลื่อนที่กันนะคะ ว่าทำไมชาวนอร์เวย์ถึงต้องชอบใช้รถบ้านหรือบ้านเคลื่อนที่กันนะคะ แล้วเหตุผลใดกับการใช้รถเล็กแบบนี้ หรือรถคันใหญ่คันงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้อนจะมีคำอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ อธิบายเท่ากับที่ป้าอ้อนมีความรู้หรือผ่านการทดลองใช้มาแล้วนะคะด้วยสภาพภูมิประเทศแผ่นดินของประเทศนอร์เวย์นะคะ เป็นประเทศที่แผ่นดินไม่ค่อยจะติดกันนะคะ ต้องมีข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วก็เศรษฐกิจก็จะแพงนะคะ การที่เราจะไปพักผ่อนที่ไหนนะคะ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เช่นโรงแรมก็จะมีค่าใช้จ่ายสูง ค่าอาหาร ถ้าทานอาหารตามร้านอาหารทั่วไปก็จะมีค่าอาหารที่แพงมากค่ะ ด้วยเหตุผลใดอันนี้แหละชาวนอร์เวย์ทำไมถึงต้องใช้รถบ้าน หรือ Bobil หรือบ้านเคลื่อนที่ในการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าชาวนอร์เวย์มีความใฝ่ฝันมาก แต่ละคู่ชีวิตนะคะ ชาวนอร์เวย์จะใช้ชีวิตในหลังการปลดเกษียณนี้นะคะว่าอยากจะมีรถบ้านหรือบ้านเคลื่อนที่กันสักคันหนึ่งนะคะ ก็ต้องเก็บเงินรวบรวมไว้ไว้ซื้อนะคะ หลังจากการปลดเกษียณนะคะ เช่นวันนี้ป้าอ้อนก็จะพาเพื่อนๆมาชมในฮานนี้นะคะ เอ่อเขามีการจัดนิทรรศการนะคะ โชว์รถบ้านในอันนี้เป็นราคารถมือหนึ่งหรือรถใหม่เลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ล้านเศษๆหรือสองล้านเศษๆของราคานอร์เวย์นะคะ ก็คูณเงินไทยประมาณ สามจุดเจ็ด ฝ่าๆประมาณตอนนี้นะคะ ก็ ห้าหก ล้านบาทนะคะ เตียงนอนห้องครัว ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เตียงนอนนี้เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่นะคะ จะเป็นทรงยาวของตามสภาพความยาวของรถนะคะ เขาจะตกแต่งไว้สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนกับบ้านจริงๆเลยค่ะ มีประตูกั้นระหว่างเตียงนอน หรือห้องนอนนะคะ จะกั้นระหว่างห้องน้ำ ห้องครัว หรือห้องรับแขกค่ะ น่าใช้มากเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีประตูกั้นระหว่างห้องนอน ห้องน้ำ เขาก็จัดนิทรรศการให้ชมนะคะ มีทั้งคันเล็กคันใหญ่นะคะ ป้าอ้อนจะบอกว่าเหตุผลที่ครอบครัวป้าอ้อนเลือกเล็ก เอ้ย เลือกใช้รถคันเล็กหรือคันสั้นประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า เมตรนะคะ เพราะว่ามีการประหยัดในการค่าใช้จ่ายนะคะ ประหยัดในการ ลงเรือหรือว่า สมมุติว่าผัวเมียเป็นอะไรไป สักคนหนึ่งเจ็บหรือขับรถไม่ได้นี้นะคะ ป้าอ้อนก็สามารถที่จะขับแทนคุณสาได้นะคะ เพราะว่า รถสั้นจะใช้ใบขับขี่ธรรมดานะคะ หรือรถยาวจะใช้ใบขับขี่อีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งครอบครัวป้าอ้อนก็ใช้ชนิดสั้นค่ะ ลงเรือก็ราคาปกติ ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่ ข้าม จะข้ามน้ำข้ามโดยเรือนะคะ โดยจะใช้รถบ้านนี้ลงเรือนะคะ ในการที่เราใช้รถสั้น จะประหยัดค่าใช้จ่าย ถ้าเราใช้รถคันยาว ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อดีของการใช้รถบ้านหรือรถเคลื่อนที่นี้นะคะ คันที่สั้นๆ สั้นสุดก็คือ ห้าจุดเก้าเก้า เมตรนี้นะคะ เราจอดในเมืองได้อะไรได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ป้าอ้อนก็โชว์รถที่ป้าอ้อนมาชมในนิทรรศการนี้นะคะ ห้องน้ำเขาฟ้างฝางมากเลยค่ะ ซึ่งป้าอ้อนก็ไม่มีบุญที่จะได้ใช้รถใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพียงแต่ไปชมนิทรรศการ แล้วก็เห็นภาพสวยๆ เห็นรถคันสวยๆ ป้าอ้อนก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆค่ะ ถ่ายทำวิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะ งานนี้มีคนมาชมมากเลยนะคะ ซึ่งมันใกล้ฤดูร้อนแล้วนะคะ ชาวนอร์เวย์ก็ จัดสรรหาซื้อรถไปเที่ยวตอนฤดูร้อนนี่นะคะ จะเห็นว่าห้องรับแขกกว้างมากหรือห้องพักผ่อนนี้นะคะ ห้องครัวนี่ก็หรูมากเลยค่ะ เป็นวิวัฒนาการที่ใช้วัสดุในการ สร้างหรือประกอบรถนะคะ แบบทันสมัยขึ้นนะคะ แล้วก็ลักษณะเบาขึ้น เบาขึ้นฝ่าไม้ค่ะ แล้วก็สวยงามขึ้นค่ะ เฟอร์นิเจอร์เขาสวยงามทันสมัยเลยนะคะ เวลาวิ่งไปไหนก็ น่าจะเบาฝ่าที่รถที่ประดับด้วยไม้เยอะๆนะคะ ป้าอ้อนเคยลองเอ่อ รถที่ประดับด้วยไม้เยอะๆ คือการทำสมัยก่อนนี้นะคะ รถเขาจะหนักมากเลยค่ะ แล้วก็จะคอนมากเลยค่ะ วิ่งไปก็จะพ้องแป้งพ้องแป้งไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้รถสมัยใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ คุณสาติดใจชมคันนี้มากเลยนะคะ แอบดูคุณสาชมรถค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งประดิษฐ์ของเขาสมัยใหม่ เฟอร์นิเจอร์สมัยใหม่ น่าใช้มากเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ใหญ่ฟ้างฝางมากค่ะ ป้าอ้อนก็มีอะไรมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ซึ่งป้าอ้อนก็ เรียนรู้จากสามีไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะ ว่ารถ Bobil รถบ้าน อันไหนน่าใช้ อันไหนไม่น่าใช้นะคะ อันนี้รถใหญ่สำหรับคนรวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นประมาณเหมือนรถตู้ค่ะ ใช้กระทัดรัดขับในเมืองได้ เห็นไหมคะ ข้างในเขาตกแต่งเป็นเตียงนอน และข้างล่างก็มีที่เก็บสัมภาระได้ดีมากเลยค่ะ ถึงจะเป็นคันเล็ก เขาก็ตกแต่งหรือว่า เอ่อ เขาจัดไว้วางของที่เรามีสัมภาระที่จะไปท่องเที่ยวได้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใกล้ฤดูร้อนแล้วนะคะ หากเพื่อนๆสนใจรถบ้านรถ Bobil ก็ไปติดตามหาซื้อกันตามโชว์รูมทั่วไปนะคะ ก็จะไปพักผ่อนแบบประมาณนี้นะคะ โดยที่เราจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการพักโรงแรม เขาจะมีเต็นท์รถบ้านให้พักนะคะ ที่จอดราคาประมาณ สองร้อย ฝ่าถึง สามร้อย ฝ่าโคนนะคะ คูณ สามจุดเจ็ด ของราคาเงินบาทนะคะ ก็จะไม่แพงค่ะ รถบ้านก็จะมีที่หุงต้ม มีที่นอนพร้อมสรรพเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้วยเหตุใดชาวนอร์เวย์ถึงนิยมใช้รถบ้าน ก็ด้วยเหตุผลนี้นะคะที่ป้าอ้อนมานำเสนอนะคะ เพราะประหยัดในค่าใช้จ่ายนะคะ หรือการใช้รถบ้านทั่วไปนี่นะคะ เราใช้คันละปีสองปีเราขายกัน เราก็ไม่ขาดทุนมากนะคะ ก็จะไปเที่ยวอย่างมีความสุขประมาณนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณในการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ